มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องมินแลนด์ Channel นะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ มินก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวันเลยนะคะ อย่างที่ชี้แจงไปคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็อาจจะลงได้ประมาณวันละคลิปสองคลิปนะคะ ก็น้อยหน่อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามไม่หายหน้าจากแฟนคลับไปไหนนานนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ติดธุระจริงๆเนาะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอ่อลงน้อยหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้แบบมีลงหลายๆวัน เพราะว่ามินอะไปหลายวันเลยนะคะ เพราะว่าติดธุระจริงๆเนาะ แต่ก็คิดถึงแฟนคลับทุกคนอยู่เสมอเลยนะคะ อยากให้แฟนคลับทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเปิดช่องมินแลนด์มาฟังนิยายด้วยนะคะ ก็สำหรับตอนนี้เราอยู่กันในส่วนของตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม แล้วนะคะ ของฮันเซนกับเอ่อ God Sanctuary เขตที่สองนะคะ ยังไงเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรากลับไปฟังกันต่อเลยนะคะ กับซูเปอร์กอดจีนค่ะ ฮันเซนจ้องมองไปที่นกสีดำและแมงมุมยักษ์ ถ้าเขาโจมตีตอนนี้ เขาก็มีโอกาสที่จะได้วิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ แต่ทว่าก่อนที่ฮันเซนจะหาจังหวะเหมาะๆได้ ก็มีเสียงคำรามของอะไรบางอย่าง ดังมาจากอีกฟากหนึ่งของหุบเขา จากนั้นก็มีเสียงฝีเท้าของ monster ดังขึ้นมา
อย่าบอกนะว่ามี monster เลือดศักดิ์สิทธิ์อีกตัวน่ะ
ฮันเซนช็อก ไม่นานฮันเซนก็รู้ว่าเขาคิดผิด ไม่มี monster เลือดศักดิ์สิทธิ์ แต่มันคือกองทัพของอสูรเกราะน้ำแข็ง ที่กำลังวิ่งตรงเข้ามา พวกมันดูเหมือนกับทหารที่ถูกฝึกมา ดูจากสายตาอย่างน้อยๆ พวกมันน่าจะมีประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัว พวกอสูรเกราะน้ำแข็งวิ่งเข้าใส่หนวดของ monster ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึก monster ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึกใช้หนวดฟาดกวาดไปตามพื้น เพื่อจัดการพวกอสูรเกราะน้ำแข็งให้หมด แต่พวกอสูรเกราะน้ำแข็งก็มีมากเกินไป ข้างหลังอสูรเกราะน้ำแข็ง ฮันเซนเห็นหมีขั้วโลกตัวใหญ่ หมาป่าเขาเดียว และอื่นๆที่ฮันเซนไม่รู้จัก แต่ละตัวดูแข็งแกร่งและดุร้ายมาก ด้านหลังสุดมีเสือโคร่งตัวสีขาว ซึ่งบนหลังของมันมีผู้หญิงนั่งอยู่ หล่อนใส่ชุดเสื้อคลุมยาวดูคล้ายนักบวช หล่อนมีตาและผมสีม่วง และถือคทาสั้นที่ดูเหมือนจะทำมาจากคริสตัล สายตาของหล่อนจับจ้องไปที่ทาง monster ที่คล้ายกับปลาหมึก แมงมุมยักษ์และนกสีดำ หล่อนใช้คทาชี้ไปที่ monster ที่คล้ายกับปลาหมึก หมีขั้วโลกหมาป่าและอื่นๆส่งเสียงคำรามออกมาทันที และบุกเข้าจู่โจม monster รูปร่างเหมือนปลาหมึก โดยปกติแล้ว monster ที่มีระดับต่ำจะเกรงกลัว monster ที่มีระดับสูงกว่า ดังนั้นพวกมันจะไม่กล้าโจมตี monster ระดับสูง แต่ทว่าพวก monster ที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ monster ระดับกลายพันธุ์ กลับดูไม่เกรงกลัว monster เลือดศักดิ์สิทธิ์เลย ภายใต้คำสั่งของนักบวชสาว พวกมันดูปราศจากความกลัว
สปิริต
ฮานเซินมองไปที่นักบวชสาวด้วยความประหลาดใจ ผิวของหล่อนเกือบจะโปร่งใส ดวงตาของหล่อนดูเหมือนกับตาแมว และหูของหล่อนก็มีลักษณะปลายแหลม ดูยังไงหล่อนก็ไม่มีทางเป็นมนุษย์อย่างแน่นอน ฮานเซินรู้ว่ามีสปิริตระดับขุนนางอยู่ในเมือง สปิริตบนภูเขา ซึ่งดูแล้วก็น่าจะเป็นหล่อนนี่แหละ ลักษณะของหล่อนคล้ายกับที่เขาเคยได้ยินคนอื่นเล่ามา อย่างไรก็ตามฮานเซินยังไม่รู้ว่าหล่อนต้องการทำอะไร ถ้าดูจากจำนวนของมอนสเตอร์ที่หล่อนพามามันอาจจะเป็นกองกำลังทั้งหมดของหล่อนแล้วก็ได้ แม้เธอจะพามอนสเตอร์มาจำนวนมาก แต่พวกมันก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ อสูรเกราะน้ำแข็งทำไม่ได้แม้แต่จะสร้างรอยบนผิวหนังของมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึก ส่วนมอนสเตอร์กลายพันธุ์สามารถสร้างบาดแผลไว้บนตัวของมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึกได้ แต่ก็เป็นแค่แผลตื้นๆเท่านั้น ดูแทบจะไม่มีผลอะไร ตรงกันข้ามเมื่อมอนสเตอร์รูปร่างเหมือนปลาหมึกใช้หนวดของมันกวาดมาที อย่างน้อยๆก็ต้องมีอสูรเกราะน้ำแข็ง สี่ถึงห้า ตัวถูกกวาดไป ซึ่งถ้าพวกมันไม่ตายก็บาดเจ็บสาหัส ในขณะที่ฮันเซนกำลังสงสัยอยู่ว่าทำไมสปิริตถึงได้เลือกทำแบบนี้ หล่อนก็ยกคทาของหล่อนขึ้นมา คทาส่องแสงออกมาซึ่งมันค่อยๆห่อหุ้มร่างกายของหล่อนเอาไว้ ไม่นานเสื้อคลุมของหล่อนก็ดูราวกับมีชีวิต มันกำลังส่องแสงออกมา ตอนนี้รอบๆตัวหล่อนล้อมรอบไปด้วยแสง ขณะที่แสงเริ่มมืดลงหานเซินก็เห็นสภาพของเธอ หลังจากนั้นเขาก็ต้องเบิกตากว้าง ในตอนนี้สปิริตขุนนางกำลังสวมใส่ชุดเกราะที่ทำจากคริสตัลและมีลวดลายสีแดง มันเป็นเกราะที่ดูลึกลับและสง่างาม ทำให้เธอดูเหมือนกับถูกส่งลงมาจากบนสวรรค์ ในตอนนี้คทาคริสตัลเปลี่ยนมาเป็นหอกคริสตัล สปิริตขุนนางถือหอกเอาไว้ข้างลำตัว สายตาของหล่อนจับจ้องไปยังมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึก ฆ่า สปิริตขุนนางตะโกนด้วยเสียงที่เยือกเย็น เสือขาวที่หล่อนกำลังขี่รีบวิ่งตรงเข้าไปหามอนสเตอร์ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึกทันที เนื่องจากตอนนี้มันยังจับมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์เอาไว้สองตัวและยังโดนมอนสเตอร์จำนวนมากปิดล้อมเอาไว้ ทำให้มันทันไม่ทันมองเห็นเสือขาวที่วิ่งตรงเข้ามา ขณะที่เสือขาวกระโดดขึ้นไปบนอากาศ สปิริตขุนนางก็จับจ้องไปที่หัวของมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึกตาไม่กระพริบ ในตอนที่เสือสาวกระโดดผ่านมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึกไป หอกของสปิริตก็ขยับทันที มันรวดเร็วเหมือนกับสายฟ้า หอกคริสตัลแทงเข้าที่ตาของมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึก และหลังจากโดนแทงมันก็คำรามออกมา พร้อมกับกวัดแกว่งหนวดนับสิบอย่างบ้าคลั่ง มันใช้หนวดฟาดทั้งมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์สองตัว และพวกมอนสเตอร์กลายพันธุ์ให้ล่าถอยออกไป แต่ทว่าสปิริตยังคงอยู่นิ่งไม่ขยับไปไหน เสือขาวกระโดดไปที่หัวของมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึกอีกครั้ง ตูม แต่ครั้งนี้เนื่องจากไม่มีอะไรมากวนใจมันแล้วทำให้มันมองเห็นเสือขาวที่ตรงเข้ามา มันใช้หนวดทั้งสิบของมันฟาดเสือขาวกระเด็นไป ในตอนที่เสือขาวถูกฟาดสปิริตก็ใช้ขายาวๆของเธอเหยียบเสือขาว เพื่อกระโดดขึ้นไปในอากาศ หล่อนยกหอกขึ้น และแทงเข้าไปที่ตาอีกข้างของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ มอนสเตอร์ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึกกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ครั้งนี้มันไม่ได้ใช้หนวดตอบโต้ แต่มันหนีกลับเข้าไปในบ่อน้ำแข็งพร้อมกับลากสปิริตขุนนางลงไปด้วย น้ำกระเพื่อมอย่างรุนแรง ฮานเซินตกตะลึง สปิริตระดับขุนนางแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิดไว้ ความแข็งแกร่งของหล่อนน่าจะอยู่แถวๆแปดสิบ ซึ่งถือว่าเป็นสปิริตขุนนางระดับท็อป และยิ่งไปกว่านั้นสปิริตขุนนางมีทักษะการต่อสู้ที่สูงมาก ในตอนที่หล่อนต่อสู้ ทักษะการใช้หอกของหล่อนถือว่าทำได้ไร้ที่ติ ถึงจะเปรียบเทียบกับผู้วิวัฒนาการระดับแนวหน้า หล่อนก็ถือว่าไม่เป็นรอง ไม่นานบ่อน้ำก็สงบ สปิริตขุนนางโผล่ขึ้นมาจากบ่อน้ำแข็ง ผมสีม่วงของหล่อนที่เปียกโชกไปติดอยู่บนชุดเกราะคริสตัล ทำให้หล่อนดูน่าดึงดูดมากในตอนนี้ ฮานเซินเห็นอย่างชัดเจนว่าสปิริตขุนนางเล็งโจมตีไปที่จุดอ่อนของมอนสเตอร์อย่างเดียว ซึ่งมันก็คือที่ดวงตา แต่มอนสเตอร์รูปร่างเหมือนปลาหมึกก็ยังแค่ถูกไล่ให้ถอยกลับไป หล่อนยังไม่มีความสามารถพอที่จะฆ่ามันได้ แมงมุมยักษ์และนกสีดำที่ได้รับบาดเจ็บหนักพยายามที่จะหนีไปช่วงชุลมุน แต่ทว่าพวกมอนสเตอร์ที่มาจากเมืองสปิริตก็ขัดขวางไม่ให้พวกมันหนีได้ ถ้าเป็นสถานการณ์อื่นแมงมุมยักษ์และนกสีดำสามารถฆ่าพวกมันได้อย่างไม่ยากเย็น แต่ทว่าในตอนนี้พวกมันได้รับบาดเจ็บหนัก และเกือบจะถูกมอนสเตอร์ที่มีรูปร่างเหมือนปลาหมึกฆ่า ทำให้ยากที่พวกมันจะฝ่าวงล้อมของมอนสเตอร์ที่มาจากเมืองสปิริตไปได้ สปิริตขุนนางหลังจากที่ขึ้นมาจากน้ำแล้ว หล่อนก็ไม่หยุดแค่นั้น หล่อนตรงเข้าไปโจมตีแมงมุมยักษ์ด้วยหอกคริสตัลทันที หานเซินเข้าใจทันทีว่าสปิริตขุนนางเองก็มีแผนเหมือนกับเขา หล่อนต้องการไล่มอนสเตอร์รูปร่างเหมือนปลาหมึกออกไป เพื่อที่จะเลือกตัวที่สู้ได้ง่ายกว่าเอาไว้
เชิญตามสบายเลย แล้วค่อยมาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง
หานเซินที่ดูการต่อสู้อยู่ข้างหลังกำแพงแอบหัวเราะ แม้ว่าทั้งแมงมุมยักษ์และนกสีดำใกล้จะตายแล้ว แต่ยังไงพวกมันก็คือมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ ด้วยการที่หล่อนมีแค่มอนสเตอร์โบราณและกลายพันธุ์ ทำให้สปิริตขุนนางเสียหายค่อนข้างมาก ร่างของอสูรเกราะน้ำแข็งนอนเกลอะเกลื่อนอยู่เต็มพื้นเต็มไปหมด มากกว่าครึ่งหนึ่งของอสูรเกราะน้ำแข็งที่หล่อนพามาตายหรือไม่ก็บาดเจ็บหนัก มอนสเตอร์กลายพันธุ์ก็ตายและได้รับบาดเจ็บไปหลายตัว แต่สีหน้าท่าทางของสปิริตยังไม่เปลี่ยนเลย ราวกับว่าหล่อนไม่สนใจว่ามอนสเตอร์ที่พามาจะตายกี่ตัว เธอยังคงใช้สมาธิอยู่กับการโจมตีจุดอ่อนของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ แค่ดูก็รู้ว่าสปิริตมีจุดประสงค์อะไรบางอย่างถึงยังไม่ฆ่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองตัว แมงมุมยักษ์และนกสีดำได้รับบาดเจ็บสาหัส นกสีดำถูกใยของแมงมุมพันไว้ทั่วตัวทำให้มันขยับแทบไม่ได้ ถ้าสปิริตขุนนางตั้งใจจะฆ่ามันจริงๆ หล่อนก็น่าจะทำไปตั้งนานแล้ว เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่หล่อนต้องการ เหมือนว่าหล่อนต้องการจะเอาพวกมันมาเป็นทาสรับใช้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่หล่อนยังไม่ฆ่าพวกมัน มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองบาดเจ็บหนักจริงๆ ดูเหมือนว่าพวกมันจะตายได้ทุกเวลา แมงมุมยักษ์มีระดับความแข็งแกร่งต่ำกว่า ดังนั้นมันไม่สามารถทนได้นานเท่ากับนกสีดำ ตอนนี้มันเสียเลือดจำนวนมากแล้ว และมันกำลังจะตายเร็วๆนี้ จู่ๆแมงมุมก็ส่งเสียงร้องแปลกๆออกมา มันเอาขาทั้งหมดของมันหดกลับมาและเอามาชิดที่ท้องของมัน เมื่อเห็นพฤติกรรมของแมงมุมยักษ์ สปิริตขุนนางก็กวัดแกว่งหอกของหล่อน เป็นสัญญาณให้พวกมอนสเตอร์หยุดโจมตีแมงมุมยักษ์ และหันไปโจมตีนกสีดำแทน สปิริตขุนนางเดินเข้าไปใกล้ๆแมงมุมยักษ์ ชุดเกราะของหล่อนส่องแสงขึ้นมา จากนั้นมันก็เปลี่ยนสภาพเป็นเสื้อคลุมอีกครั้ง หอกคริสตัลเองก็เปลี่ยนสภาพกลับมาเป็นคทาเหมือนเดิม หล่อนชูคทาที่กำลังส่องแสงขึ้นสูงและเอามันไปสัมผัสกับหัวของแมงมุมยักษ์ แมงมุมยักษ์สั่น มันต้องการออกห่างจากคทาที่ส่องแสง แต่ในที่สุดมันก็ทำได้แค่ส่งเสียงและยอมรับความพ่ายแพ้ เมื่อเห็นคทาของตัวเองเกือบจะสัมผัสกับหัวของแมงมุม สปิริตสาวก็ยิ้มออกมาอย่างอดไม่ได้ แต่ทว่าในตอนนั้นเองสีหน้าท่าทางของหล่อนก็เปลี่ยนไป หล่อนเคลื่อนที่ไปหลบไปทางขวาอย่างรวดเร็ว แต่มันก็สายเกินไปแล้ว มีเงาของใครบางคนที่กำลังถือมีด เคลื่อนที่ผ่านสปิริตไปอย่างรวดเร็ว และใช้มีดตัดคอของหล่อน สปิริตขุนนางขยับถอยหลังไป คทาของหล่อนร่วงลงไปบนพื้น เธอจับคอที่ขาวเหมือนกับหิมะด้วยมือทั้งสองข้าง พร้อมกับจ้องมองชายที่กำลังยืนยิ้ม มีเลือดไหลผ่านนิ้วของเธอออกมา
ขอบคุณมากนะ ฉันจะไม่ลืมเธอเลย ไว้คราวหน้าฉันจะไปเยี่ยมเธอที่เมืองเพื่อขอบคุณที่อุตส่าห์เหนื่อยเพื่อฉันนะนะ
หานเซินพูดกับสปิริตพร้อมกับยิ้มให้เธอ พอพูดเสร็จหานเซินก็กระโดดไปที่แมงมุมยักษ์ และก็แทงไปที่หน้าของมันในทันที แมงมุมยักษ์ส่งเสียงกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทรมาน มันพยายามที่จะยืนขึ้น แต่มันก็สายเกินไป หานเซินขยับมีดและตัดหัวของมันเปิดออกทำให้มีเลือดและสมองของมันไหลออกมา แมงมุมยักษ์ล้มลงไปบนพื้น ติ้ง แมงมุมหิมะเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่าไม่ได้รับวิญญาณอสูร เมื่อกินเนื้อของมันคุณมีโอกาสได้รับศูนย์ถึงสิบจีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ เมื่อได้ยินเสียงในหัวหานเซินก็รู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้รับวิญญาณอสูร เมื่อเห็นหานเซินฆ่าแมงมุม สปิริตก็โกรธจัดและพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ทว่าเมื่อเธอกำลังอ้าปาก เธอก็กลายสภาพไปเป็นแสงและกระจัดกระจายออกไป
หลับให้สบายนะ
หานเซินพูดจากนั้นเขาก็วิ่งตรงไปที่นกสีดำ มอนสเตอร์ที่ติดตามสปิริตขุนนางมาวิ่งหนีกระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทาง หลังจากที่เจ้านายมันถูกฆ่า หานเซินไม่มีเวลาที่จะสนใจพวกมัน มอนสเตอร์ระดับโบราณและกลายพันธุ์มีอยู่มาก ยังไงเขาก็มีโอกาสที่จะล่าพวกมันได้อีกมาก แต่การที่จะหามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นกสีดำสภาพไม่ได้ต่างจากแมงมุมยักษ์สักเท่าไหร่ ไม่ยากเลยสำหรับหานเซินที่จะตัดหัวของมัน ติ้ง Blood Condor เลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่า คุณได้รับวิญญาณอสูร Blood Condor เมื่อกินเนื้อของมัน คุณมีโอกาสได้รับศูนย์ถึงสิบ Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์ เมื่อได้ยินเสียงในหัวหานเซินก็กระโดดด้วยความดีใจ วิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ นี่เป็นวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ดวงแรกของเขาใน God Sanctuary เขตสอง ซึ่งมันแข็งแกร่งกว่าวิญญาณอสูรขั้นสุดยอดของ God Sanctuary เขตหนึ่งมาก ถ้าไม่นับวิญญาณอสูรขั้นสุดยอดของ God Sanctuary เขตสอง หานเซินก็ถือได้ว่ามันได้วิญญาณอสูรที่ดีที่สุดมาแล้วในตอนนี้ มอนสเตอร์ตัวอื่นวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง หานเซินไม่มีอารมณ์จะไปไล่ตามพวกมัน เขารอแทบไม่ไหวที่จะเช็คข้อมูลของวิญญาณอสูรดวงใหม่ หานเซินอยากได้วิญญาณอสูรเปลี่ยนร่างมากที่สุด หรือถ้าเป็นชุดเกราะก็ถือว่าดีเช่นกัน วิญญาณอสูรเปลี่ยนร่าง เป็นวิญญาณอสูรที่เพิ่มระดับความแข็งแกร่งของผู้ใช้ได้ดีที่สุดแล้ว ในขณะที่วิญญาณอสูรชุดเกราะจะช่วยให้เขาปลอดภัยมากขึ้นไม่ว่าจะได้อะไรก็คือว่าดีทั้งนั้น ประเภทของวิญญาณอสูร Evil Blood Condor Glyph เมื่อเห็นประเภทของวิญญาณอสูรดวงใหม่ หานเซินก็ต้องงง วิญญาณอสูรประเภท Glyph มันคืออะไรกัน เนื่องจากวิญญาณอสูรนั้นมีอยู่มากมายหลายประเภท สิ่งที่เขาเรียนมาจากโรงเรียนจึงเป็นแค่วิญญาณอสูรพื้นฐานเท่านั้น ยิ่งมนุษย์แข็งแกร่งขึ้นก็จะมีมอนสเตอร์ถูกฆ่ามากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มีโอกาสที่จะพบวิญญาณอสูรชนิดใหม่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่าถ้าใครรายงานเกี่ยวกับวิญญาณอสูรชนิดใหม่ที่ถูกค้นพบให้สหพันธ์ทราบ พวกเขาก็จะได้รับรางวัล ซึ่งหานเซินยังไม่เคยได้วิญญาณอสูรประเภทกริฟมาก่อน ดังนั้นเขาเลยยังไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรได้บ้าง เขาลองเรียกวิญญาณอสูร Evil Blood Condor ออกมา ทันใดนั้นก็มีนกสีดำปรากฏตัวออกมาในลักษณะเป็นเงาสีดำๆ เงาส่งเสียงกรีดร้องออกมาก่อนจะหายเข้าไปในตัวหานเซิน หานเซินสังเกตร่างกายตัวเองอย่างละเอียด และเห็นว่ามีรอยสักรูปนกสีดำปรากฏขึ้นมา ในท่ากางปีกออกพร้อมที่จะต่อสู้ รอยสักนกสีดำดูสมจริงและน่ากลัวมาก ดูราวกับว่ามันจะออกมาโจมตีได้ตลอดเวลา รอยสักขยายจากหลังมาจนถึงบริเวณหน้าอกของหานเซิน ตอนนี้ครึ่งตัวท่อนบนของหานเซินเต็มไปด้วยรอยสักทำให้เขาดูเหมือนกับพวกยากุซ่า หานเซินลองออกหมัดดูแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรต่างจากเดิมเลย ระดับความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้เพิ่มขึ้น ดูเหมือนวิญญาณอสูรกรีฟจะไม่ส่งผลกับร่างกายเหมือนกับวิญญาณอสูรเปลี่ยนร่าง
วิญญาณอสูรกริฟใช้ทำอะไรกันแน่นะ
หานเซินขมวดคิ้ว ตอนนี้เขายังจินตนาการไม่ออกว่ามันทำอะไรได้ เขาคงจะต้องกลับไปหาข้อมูลในตอนที่เขากลับไปแดฟเน่แล้ว หลังจากที่เช็คดูซากของแมงมุมยักษ์และ Evil Blood Condor หานเซินก็เตรียมที่จะเรียก Golden Growler ออกมาเพื่อขนเนื้อกลับไป แต่ทันใดนั้นหานเซินก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรปริแตกในจิตของเขา หานเซินอึ้ง เขารีบเช็คดูในจิตของเขาทันที และเขาก็เห็นรังไหมที่ห่อหุ้ม Holy Angel เอาไว้เริ่มมีรอยแตก จากนั้นสาวน้อยหน้าตาน่ารักก็เดินออกมาจากรังไหมพร้อมกับคริสตัลสีดำในมือเธอ ตัวเธอดูไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมเลย
เร็วขนาดนี้เชียวงั้นเหรอ
หานเซินประหลาดใจ เขาต้องการจะเช็คดูข้อมูลของ Holy Angel แต่ทว่าเธอทิ้งคริสตัลสีดำเอาไว้และออกมาจากจิตของหานเซินเอง จากนั้นเธอก็วิ่งเข้าไปหาซากของแมงมุมยักษ์
เฮ้ย เธอกำลังจะทำอะไรเนี่ย
หานเซินรีบเข้าไปหยุดเธอไว้ก่อน สาวน้อยที่กำลังถือขาของแมงมุมอยู่ เธอมองมาที่หานเซินด้วยสายตาอ้อนวอน พร้อมกับมีน้ำตาไหลออกมา ถึงเธอจะพูดไม่ได้ แต่สายตาของเธอก็ทำให้หานเซินใจอ่อนอีกตามเคย
ก็ได้ก็ได้ ตามใจเธอเลย
หานเซินคิดว่าแมงมุมตัวนี้มีขนาดใหญ่เกินไป มันจะต้องใช้เวลาหลายวันเพื่อที่จะกินให้ได้จีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นถ้าให้เธอเป็นคนกินน่าจะง่ายกว่า ยังไงนี่มันก็แค่มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ขั้นสุดยอด พวกมันยังมีอีกอยู่มากมาย ซึ่งเขายังมีโอกาสอีกมากในอนาคต ที่สำคัญยังมีซากของ Evil Blood Condor อยู่อีกตัว ซึ่งมันจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆก็ สองสาม เดือนกว่าจะกินหมด เมื่อสาวน้อยได้รับคำอนุญาตจากหานเซิน เธอก็อ้าปากและเริ่มกัดขาของแมงมุมในทันที หานเซินไม่มีอารมณ์จะมายืนดูเธอกิน เขารีบเช็คข้อมูลของเธอทันที วิญญาณอสูรขั้นสุดยอด Archangel ประเภทสัตว์เลี้ยงสามารถวิวัฒนาการได้อีก เมื่อเห็นข้อมูลของเธอ หานเซินก็ต้องอึ้ง Archangel นั้นฟังดูน่าจะอยู่ในระดับที่สูงกว่า Holy Angel ส่วนระดับของเธอยังคงเป็นวิญญาณอสูรขั้นสุดยอด นั่นก็ไม่มีปัญหา แต่ทว่าปัญหาคือเธอเปลี่ยนเป็นสัตว์เลี้ยงที่ยังไม่ได้เปลี่ยนร่าง เหมือนตอนที่เขาได้ Holy Angel มาใหม่ๆ
อย่าบอกนะว่าเธอกลับมาเป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดาธรรมดาแล้วยังไม่เปลี่ยนร่างนะ งั้นเราจะต้องเลี้ยงเธอจนกว่าจะเปลี่ยนร่างอีกครั้งงั้นเหรอ
หานเซินรู้สึกสับสน ถ้านั่นเป็นความจริง หานเซินก็อยากจะร้องออกมาดังๆ มันต้องใช้ความพยายามอย่างมากกว่าที่สัตว์เลี้ยงจะเปลี่ยนร่างได้ การที่เธอกลับมาเป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดาเท่ากับสิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดสูญเปล่า เพราะระดับของเธอยังคงเท่าเดิม แต่เขาจะต้องเลี้ยงเธอใหม่ หานเซินคิดว่ามันจะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ไม่มีทางที่อยู่ๆเธอจะเปลี่ยนกลับมาเป็นสัตว์เลี้ยงธรรมดาเหมือนเดิม และชื่อของเธอก็เปลี่ยนเป็น Archangel แล้วด้วย ซึ่งมันต่างจากเดิม
หรือว่าเธอจะเปลี่ยนมาเป็นวิญญาณอสูรของ God Sanctuary เขตสองแล้ว
เมื่อคิดถึงความเป็นไปได้นี้ หัวใจของหานเซินก็เต้นรัวๆ ถ้านั่นเป็นความจริงมันก็หมายความว่าตอนนี้เขามีวิญญาณอสูรขั้นสุดยอดของ God Sanctuary เขตสองเรียบร้อยแล้ว ขอแค่เขาทำให้เธอเปลี่ยนร่าง เขาก็จะมีความสามารถในการฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดของ God Sanctuary เขตสอง ใน God Sanctuary เขตสองนั้น มีมอนสเตอร์จำนวนไม่น้อยเลยที่มีระดับความแข็งแกร่งสูงผิดปกติ เนื่องจากยังไม่เคยมีใครฆ่าพวกมันได้ หานเซินก็เลยไม่รู้ว่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดของ God Sanctuary เขตสองจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน การที่เขาได้ Archangel มาช่วยการันตีได้แล้วว่ายังไงเขาก็จะล่าพวกมันได้สักวันหนึ่ง แน่นอนว่ามันไม่ง่ายที่จะเลี้ยงเธอจนเปลี่ยนร่าง ด้วยประสบการณ์จากที่เขาเคยเลี้ยงมาตอนอยู่ God Sanctuary เขตหนึ่ง หานเซินก็เลยไม่รีบร้อน
สาวน้อย อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ
หานเซินหันไปมอง Archangel ที่กำลังกิน Evil Blood Condor อยู่ Evil Blood Condor ตัวใหญ่ๆถูกกินไปจนเกือบจะหมดตัวแล้ว เหลือเพียงแค่ขาเพียงข้างเดียวเท่านั้น ส่วนแมงมุมหายไปทั้งตัวแล้ว
หยุดก่อน
หานเซินกรีดร้องออกมา เขาเพียงแค่ใช้ความคิดแป๊บเดียว Archangel ก็เกือบจะกินมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองตัวหมดแล้ว เธอกินได้รวดเร็วยิ่งกว่าตอนที่เธอยังเป็น Holy Angel ซะอีก โชคดีที่หานเซินยังหยุดเธอเอาไว้ได้ทัน และเก็บขาของนกเอาไว้ได้ ซึ่งมันน่าจะหนักประมาณร้อยปอนด์ หานเซินคงไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินไปได้อีกสักพัก สาวน้อยกลับมายืนข้างๆหานเซิน เธอดูไม่ค่อยพอใจ สายตาของเธอยังคงจ้องไปที่ขานกตลอดเวลา
เยตะกละ ขานกอันนี้มันของฉัน เธอห้ามกัดมันอีกแม้แต่คำเดียวนะ
หานเซินหยิกแก้มของ Archangel และส่งเธอกลับเข้าไปในจิตของเขา ขณะเดียวกันหานเซินก็เรียก Golden Growler ออกมาและให้มันขยายขนาดเพื่อที่จะขนซากของ Evil Blood Condor และพวกมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ตัวอื่นๆไว้บนหลังของมัน มีเนื้อเยอะเกินไปจนหานเซินไม่สามารถกินได้หมด แค่ขานกอย่างเดียว เขาก็ต้องใช้เวลากินมันทั้งเดือนแล้ว มันคงจะดีไม่น้อยถ้าเขาเอาเนื้อพวกนี้ไปขายให้พวกสุยโหยวและคนอื่นๆ เหมือนกับที่หยางม่านลี่พูด ยิ่งพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งมีประโยชน์ในการยึดเมืองสปิริต สำหรับสปิริตหานเซินรู้แล้วว่าหล่อนแข็งแกร่งขนาดไหน จากที่ดูเขาคิดว่าหล่อนน่าจะแข็งแกร่งพอๆกับเขา อย่างไรก็ตามหานเซินไม่รู้ว่าข้างในเมืองสปิริตมีมอนสเตอร์กลายพันธุ์อยู่อีกกี่ตัว ดังนั้นมันค่อนข้างเสี่ยงถ้าเขาบุกเข้าไปคนเดียว สปิริตแตกต่างจากมอนสเตอร์ทั่วๆไป พวกมันมีสติปัญญาที่เหนือกว่า ครั้งนี้หานเซินอาจจะสามารถลอบโจมตีสปิริตได้ แต่บุกเข้าไปสู้กันจริงๆมันคงจะไม่ง่ายนัก ตอนนี้หานเซินต้องการกลับไปขายเนื้อ รวมถึงกลับไปหาข้อมูลเกี่ยวกับวิญญาณอสูรประเภทกริฟที่แดฟเน่ ขณะที่หานเซินกำลังเดินทางกลับไปที่เครื่อง teleport เขาก็กำลังคิดอยู่ว่าเขาควรจะให้คริสตัลสีดำกับวิญญาณอสูรดวงไหนดี ในตอนนี้หานเซินยังไม่ค่อยมั่นใจเกี่ยวกับการทำงานของคริสตัลสีดำ ถ้าให้วิญญาณอสูรประเภทอื่นกิน พวกมันจะวิวัฒนาการเป็นวิญญาณอสูรของ God Sanctuary เขตสองเลยหรือเปล่า ก็จบกันไปอีกแล้วนะคะกับตอนนี้นะคะทุกคนคะก็ฆ่าสปิริตได้ช่างง่ายดายเหลือเกินนะคะ ดูแล้วเนี่ยมินเนี่ยลุ้นมากๆเลยนะคะ ให้ถึงตอนที่เข้าไปยึดเมืองสปิริตสักทีนะคะ อยากเห็นตอนสู้กันจะแย่ละนะคะก็ยังไงแต่ก็จบไปแล้วเนาะกับตอนนี้ขอขอบพระคุณนะคะแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะที่ยังอยู่กันมาจนถึงตอนนี้เลยนะคะก็โอ้หลายคลิปมากแล้วนะคะ ตั้งแต่โซโล่ก็คือแบบหลายคลิปมากๆเลยนะคะทุกคนแบบใกล้เนี่ยก็คือเกือบจะครบปีแล้วนะคะ ตอนนี้น่าจะครบปีเลยนะที่มิ้นทำ YouTube มานะคะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านจริงๆนะคะที่ยังคง รับฟังนะ แล้วก็ยังอยู่กันมาตลอดเป็นเวลาหนึ่งปีเลย แล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเอาไว้ฟังกันต่อที่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้มิ้นจังต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ